แปด เจ็ด สาม นะครับ เนาะมาสามอยู่ครับนี่ นะครับสามหกข้ามสามเจ็ด สามแปดไปทำไมก็ไม่รู้นะครับเนาะสูตรอ่ะนะครับก็ยังมาในตัวเด่นสามนะครับเด่นสามบนล่างเลยนะครับ
คำเตือน จัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดขอให้ทุกท่านโชคดี
สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้นั่นแหละครับในงวดที่แล้วนี่พลาดไปนะครับพลาดไปนิดเดียวเลยนะครับเนาะเออนะครับนี่เลยครับสามหก สามศูนย์ สามเก้าข้ามสามเจ็ด สามแปดไปทำไมก็ไม่รู้นะครับสำหรับในสูตรนี้หลังจากที่เข้ามาสิบงวดติดนะครับซึ่งผมงวดที่แล้วลงให้งวดแรกลงปุ๊บหลุดปั๊บเลยนะครับเอาเป็นว่าชื่อสูตรว่าสูตร X นะครับสมาชิกตั้งกันเข้ามาเนาะอ่านะครับในงวดของวันที่สิบหกมีนาคมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแต่ละคลิปนะครับพยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเป็นตัวเด่นตัวไหนนะครับถ้ากดเลื่อนไปข้ามไปข้ามมานี่ยังไงก็ไม่เข้าใจแน่นอนนะครับคนดูไม่เข้าใจแน่นอนนะครับคนทำยังไม่เข้าใจเลยนะครับบางที <laughs> อ่านะครับไม่เข้าใจได้ไงคนทำเนาะอ่ะนะครับก็ สำหรับในสูตรนี้ก็คือเราจะนำของปีที่แล้วมาคำนวณของปีนี้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ ก็ มาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งสำหรับท่านไหนถ้ายังสงสัยว่าเอ้าทำไมลองคำนวณย้อนไปแล้วนะครับทำไม มันไม่เข้าล่ะนะครับ ก็คือมันจะมีบางงวดนะครับที่บวกกันแล้วได้เนี่ยได้เลขคู่กันมาอย่างเงี้ยเลขเบิ้ลเนี่ย มันจะต่างกันนะครับกับงวดนี้เนี่ยเนี่ยสองงวดนี้นะครับต่างกันนะครับ แต่ตัวเด่นนะครับจับเหมือนกันอยู่ก็คือฝั่งนี้ ส่วนตัวรองนะครับเนี่ยงวดนี้นะครับงวดที่มันไม่คู่กันเลขไม่คู่กันนะครับก็คือเนี่ยจับตรงนี้แล้วก็สองตัวนี้ อ่า ส่วนงวดเนี่ยเนี่ยที่มันคู่กันก็จับในกรอบเลยนะครับกรอบสี่เหลี่ยม อ่านะครับประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปคำนวณดูนะครับ สำหรับ เรามาดูนะครับหาในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับอ่าสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ดู สูตรนี้ก็คือจะหาวันที่หนึ่งมีนาคมเราก็ต้องเอาผลนะครับ หนึ่งมีนาคมปีที่แล้วมาคำนวณ ของปีที่แล้วก็จะเป็นเก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า สาม แปดนะครับแล้วก็เก้า แปด นี่แหละครับ สูตรนี้ก็คือเราจะนำหลักสิบบนสิบล่างจับบวกกันนะครับ สามบวกกับเก้าได้สอง เออนะครับเสียงไม่ค่อยมีเลยครับพักนี้ หลักหน่วยบนหน่วยล่างจับบวกกันนะครับแปดบวกแปดได้สิบหก ก็จะนำสองกับหกมานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับฝั่งนี้เป็นเพิ่มเนาะก็จะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เพิ่มจากเลขสองนะครับดูสองกับหกเป็นหลักนะครับ เพิ่มไปหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันจากหกก็จะเป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าฝั่งนี้นะครับเป็นเพิ่มนี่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 นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลดจากสองก็เป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด จากหกก็เป็นหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะนะครับครบแล้ว ส่วนตัวเด่นที่จะมาจับ สามกับสอง ตั้งรอเลยครับ นี่นะครับ ส่วนมากนะครับสูตรนี้มักจะมาล่างนะครับส่วนตัวที่จะมาจับสามกับสอง เอาตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็สองตัวนี้ก็จะเป็นหก เก้า ศูนย์ อ่านะครับ สำหรับผลที่ออกก็จะเป็นห้า สาม แปด เจ็ด สามนะครับ เนาะมาสามอยู่ครับนี่ นะครับสามหกข้ามสามเจ็ด สามแปดไปทำไมก็ไม่รู้นะครับเนาะสูตรอ่ะนะครับก็ยังมาในตัวเด่นสามนะครับเด่นสามบนล่างเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสูตร ลองมาดูดีงวดล่าสุด ก็ต้องเอาผลของปีที่แล้วนะครับในวันที่สิบหกมีนาคมปีที่แล้วออกสี่ สี่ สี่ หก เจ็ด เจ็ด อ่านะครับ วันนี้จะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่านะครับสิบบนสิบล่างบวกกันสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด หน่วยบนหน่วยล่างบวกกันหกบวกเจ็ดได้สิบสาม นำหนึ่งกับสาม ฝั่งนี้เป็นเพิ่มก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะนะครับตัวเด่นๆก็คือก็จะเป็นเก้ากับศูนย์ ตั้งรอเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่ครับหกคู่พออาจจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกส่วนตัวที่จะมาจับ นี่เลยครับก็จะเป็น ห้านะครับห้า หก เจ็ดอ่าเรียงเลยแล้วก็จะเป็นเก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ดนะครับเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับที่จะมา ถ้าถามผมนะครับ ตัวนี้ตามมาเรื่อยยังไม่ออกสักทีเลยนะครับเนาะเนี่ยสองตัวนี้นะครับเนี่ยในงวดที่แล้วนะครับผมว่ามันน่าจะออกย้อนผมมาอีกนะครับซึ่ง ก็ตอนโค้งสุดท้ายนะครับบนล่างก็มาอยู่นะครับแต่ผมก็ไปเน้นให้กับศูนย์ห้า ศูนย์หกเนาะเก้าห้า เก้าหกนะครับไม่แน่อาจจะออกมางวดนี้ก็ได้นะครับซึ่ง อ่านะครับก็ลองดูในงวดที่แล้วปีที่แล้วก็มานะครับ มาเจ็ดเนาะปีนี้อาจจะมาเจ็ดก็ได้เลขก็มันออกวนนะครับเหมือนปีที่แล้วนี่นะครับ เก้า แปด สาม แปด เก้า แปด ก็ยังมาแปด แปด ก็ยังมาเลยนะครับงวดนี้นี่เจ็ดลองดูนะครับถ้าจะมาเจ็ดก็จะเป็นเก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ดนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับซึ่งอ่ะนี่นะครับ ซึ่งลองย้อนย้อนไปดูนะครับว่ามันมีงวดไหนที่มันบุกคล้ายๆกันไหม นะครับก็คือ อ่านะครับงวดนี้นะครับงวด ที่ออก เจ็ดสิบก็คือในงวดของวันที่สิบหก ธันวาคมสิบหกธันวาคมจะคล้ายๆกันนะครับก็คือเก้ากับศูนย์ เนี่ยก็แสดงว่ามีเด่นเก้าเด่นศูนย์ก็แสดงว่าติดศูนย์มา เนี่ยก็ติดศูนย์มาแสดงว่าวันนี้นะครับติดศูนย์มา ก็เข้านะครับในสูตรนี้อ่าคล้ายๆกัน ก็ ลองจับไปหนึ่ง ลองจับไปหนึ่งดูนะครับจับไปหนึ่งดูก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด อ่าลองจับไปดูลองจับไปดูก็มันก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันเอาฝั่งสามเนาะฝั่งสามฝั่งเลขสามเหมือนกัน นะครับอ่านะครับก็บังเอิญนะครับเนี่ย สูตรก็มานะครับมาล่างส่วนมากจะมาล่างนะครับก็ลองดูนะครับลองดูว่ามันจะพอเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะมาในงวดนะครับวันที่สิบหกมีนาคมเออนะครับเนี่ย คล้ายกันกับงวดนี้เลยนะครับงวดวันที่ สิบหกธันวาคมเนี่ย เนี่ยก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์หกนะครับศูนย์เจ็ด เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดเนี่ย อ่ะนะครับก็ลองดู นะครับมันคล้ายกันกับงวดนี้นะครับก็ลองลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่ามันจะพอเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับผมว่าเลขมันก็ วนๆกลับมาตัวเดิมนั่นเลยครับเนาะอ่ะนะครับก็จะเป็น สูตรนะครับสูตรนี้นี่เสียดายเนาะเข้ามาสิบงวดติดแล้วพอลงปุ๊บหลุดปั๊บเลยนะครับเราเออแปลกนะครับเนาะพอ ช่วงคำนวณนี่เข้าอยู่พอมาลงคลิปนี่หลุดปั๊บเลยก็ถ้าเจอ งวดที่เป็น เลขคู่เลขเบิ้ลอย่างนี้นะครับจำไว้เสมอเลยครับว่าตัวเด่นเราจับเหมือนเดิม นะครับส่วนตัวที่จะมาจับกับตัวเด่นเนี่ยเราจะเอาในกรอบ นับเพิ่มเข้าไปแค่หนึ่งตัวนะครับเท่านั้นเลย นะครับก็จะมีสาม สี่ ห้าอ่าตัวเด่นแค่สามตัวเหมือนเดิมนะครับสาม สี่ ห้าเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการคำนวณ นะครับรายละเอียดก็บอกกันทั้งหมดแล้วในคลิปเนาะอ่านะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อทุกตัวตามทุกสูตรนะครับเอาไปดูเป็นแทงแนวทางนะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนในแต่ละงวดนะครับเป็นเพียงแนวทาง นะครับให้ทุกๆท่านนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของแต่ละงวดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี นะครับถ้าในคลิปนี้มีวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรผมก็ต้องกราบ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนี่ย หรือจะเป็นเนี่ยตัวเนี้ยนะครับถ้าติดศูนย์มาลองตามของงวดที่แล้วนะครับของปีที่แล้วเนาะอ่าหรือจะเป็นศูนย์ห้าศูนย์สามนะครับก็เป็นไปได้นะครับเนาะอ่านะครับถ้าถ้าถ้าอยากจะยืนศูนย์นะครับจะเป็นศูนย์ห้าก็ได้นี่เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่บอกจะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์สาม หรือจะเป็นศูนย์สี่เนี่ยก็ว่ากันไปนะครับเนาะอ่านะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับในงวดของวันที่สิบหก นะครับมีนาคม ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีและพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยพยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนถ้าสมาชิกกดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับก็ไม่เข้าใจแน่นอนงงแน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ